สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับก้าวเกย์นะครับ ในรายการพัชรโสภาพันธ์นะครับ โอ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่มาเล่นอวด ผมมาแนะนำครับ มาเล่นห้องกลางนะครับ มีการเป็นห้องได้ครับ นี่ครับ เอาระดับไหนอะ เลือกเอาเลยครับ แต่ถ้าคุณเพิ่งเล่นแรกๆ ครับ 50 พอครับ ตาละ 50 โอ้ย ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ โอ้ย เสียงมากเลย ดี ดีแล้ว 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 ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ผมแค่มาเล่นด้วยนะ ขอเล่นได้ไหมจ๊ะ เฮ้ย ก็ลองหาวิธีเล่นกันเอาเองครับ ผมมาเล่นอวดๆ จักตาหนึ่งนะครับ ผมมาเล่นอวดเฉยๆ นะครับ เล่นขู่เลยเอาไหมครับ เล่นขู่เลยไหม อยู่เนาะ โอเค อย่าหมอบนะพี่ พี่อย่าหมอบ พี่ต้องสู้ เขาบอกว่าการสู้เป็นสิ่งที่ดี อ้าว เออ จังซี่แหม เออ เอาแล้ว เล่นตาเดียวก็ชนะ เนี่ยครับ กระจอก วันนี้กระจอก นั้นลาไปก่อน รอก่อนนะ ลาไปก่อนนะ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย